สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ย เมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับมวยเด็ด ป.หนุ่ยนะครับวันนี้ก็ต่อวันอาทิตย์ที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยดีวิถีไทยทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้าแล้วก็ศึกมวยไทยเจ็ดสีทางช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยช่องอมรินทร์สามสิบสี่นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักในรายการครับนั่นก็คือ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับเล่นง่ายจ่ายจริงต้อง ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับไม่เสียเวลานะครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยดีวิถีไทยเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านซีต้าชอโชคอำนวยนะครับวันนี้เจอทางด้านดาบเงินศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์นะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์มวยคู่นี้ครับหนักแรงทรหดอดทนอยู่ที่ซีต้าฝีมือดีเหลี่ยมตัวดีอยู่ที่ดาบเงินศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์นะครับมวยคู่นี้ผมบอกไว้ที่ทางด้านดาบเงินศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ครับวันนี้มาแจ้งเกิดที่บูอารีนาแน่นอนครับเก่าเก๋าเกมฝีมือดีฝีมือเหนือชั้นนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการผมออกไปที่ทางด้านดาบดำศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์นะครับส่วนคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสาแก้ว นันพิพัฒน์ขนส่งนะครับวันนี้เจอทางด้านขุนพลเอกต่อโยธาหรือขุนพลเอกสจวิชิตเมืองแปดริ้วหรือขุนพลเอกสชวลิตนะครับตัวเดียวกันนะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกที่มวยเจ้าบ้านนะครับขุนพลเอกต่อโยธานะครับสูงใหญ่ยาวแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธครบเครื่อง นอกได้ในมีวันนี้ตีอยู่ออกไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่สามในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้ลูกนิมิตสิงห์คลองสี่นะครับวันนี้ต่อน้ำหนักให้มวยรุ่นหลานนะครับอย่างขนองศึกกกรรมนาศหนึ่งร้อยสามสิบกับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ผมมองว่าวันนี้ลูกนิมิตสิงห์คลองสี่มีปัญหาแน่นอนครับเพราะว่าปกตินี้ลูกนิมิตสิงห์คลองสี่นี่ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบหกก็ยังต่อยได้ วันนี้เบ่งมาต่อยหนึ่งร้อยสามสิบแถมต่อน้ำหนักให้มวยรุ่นหลานหนึ่งหนึ่งปอนด์เนี่ยผมมองว่ามีปัญหาแน่นอนเพราะว่าขนองศึกกกรรมนาศนี้ สูงใหญ่ยาวครับวันนี้เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่น เดินถึงตัวเดินให้ไววันนี้เอาอยู่ครับคู่ที่สามในรายการผมอยากจะให้รองไปที่ทางด้านขนองศึกกกรรมนาศครับสูงใหญ่ยาววันนี้เอาอยู่ครับ แล้วไปตอนคู่ที่สี่ในรายการครับซึ่งเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรกลางนาศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์หรือ ทางด้าน ผู้ใหญ่นิรันดร์นำมา เกิดในวันนี้แน่นอนครับวันนี้เจอทางด้านเพชรเลิงฤทธิ์ปอขนส่งหรือเพชรเลิงฤทธิ์สอลุ่งกิจ สอลุ่งเจริญกิจนะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกที่ทางด้านเพชรกลางนาศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นเข่าในอาชีพวันนี้ตีอยู่ครับคู่ที่สี่ในรายการนะครับผมออกที่ทางด้านเพชรกลางนาศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ครับให้ไปอีกห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียแล้วก็ไปต่อที่มวยไทยเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณมาดูที่ช่องเจ็ดสีคู่ที่หนึ่งในรายการเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรพลังชัยสอพจน์กิจชัยนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับสูงใหญ่ยาวแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธครบเครื่องฝีมือดูดีกว่าเหนือชั้นกว่าวันนี้น่าจะเข้าวินแบบสบายๆเพราะว่าเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรพลังชัยสอพจน์กิจชัยนี่น้ำหนักมาเกินเยอะเหลือเกินมา สามจุดเก้า เลยนะครับเกินไป สามจุดเก้า ลดบักโกกเลยผมมองว่าต่อยคู่ที่หนึ่งนี่ฟื้นไม่ทันนะครับบ่ายสองโมงครึ่งนี้ลดน้ำหนัก สามจุดเก้า ปอนด์ในฟื้นไม่ทันมวยคู่นี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงครับห้าดาวจัดไปให้เสียนะครับแล้วก็คู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรพลันชัยเจอทางด้านโรเบิร์ตสธนบวรชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านโรเบิร์ตสธนบวรนะครับมวยของเจ้าลำน้ำมูลสอสุมาลีครับขุนเข่าเวตาลเข่าในยัดไส้ดีวันนี้เจอกับเพชรพลันชัยมวยดาวรุ่งพุ่งแรงจากค่ายพลันชัยนะครับของโกเดะครับพลันชัยอดิเทพวรพันธ์นะครับมวยคู่นี้ผมมองว่าความเก่าเก๋าเกมยังเป็นรองเจ้าโรเบิร์ตสธนบวรนะครับมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านโรเบิร์ตสธนบวรนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่สามในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่รองช่องเจ็ดสีวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านโชคดีหนุ่ยกาแฟโบราณนะครับวันนี้เจอทางด้านยอดเพชรแป้งกองปราบชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์มวยคู่นี้นะครับ ผมอยากจะให้รองไปที่ทางด้านยอดเพชรแปงกองปราบครับวันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยครับน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้านี่ก็เป็นน้ำหนักที่ดีของยอดเพชรแม้ว่าจะเหลือไปนานครับเหลือเวทีไปนานหลายเดือนแต่ถ้าว่าทำการฟิตซ้อมต่อเนื่องซ้อมอยู่ที่ค่ายแปะมินบุรีนะครับผมมองว่าร่างกายดีแข็งแกร่งแข็งแรงดีแล้วก็อีกอย่างดาบแปงก็ไม่ได้หนีไปไหนครับก็คอยสอบถามเรื่องการฟิตซ้อมเรื่องน้ำหนักอยู่เป็นประจำเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ได้เข้ามาวงการมวยช่วงนี้งานเยอะภารกิจเยอะครับมวยคู่นี้นะครับผมมองว่าวันนี้ ทางด้านยอดเพชรแปงกองปราบจะมาแจ้งเกิดครับสูงใหญ่ยาวนะครับดูน้ำหนักวันนี้แล้วครับออกไปที่ทางด้านยอดเพชรแปงกองปราบนะครับ คู่ที่สามในรายการครับส่วนคู่ที่สี่ครับเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ของเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับระหว่างจอมโหด อีมิเนนแอร์หรือจอมโหดเสริมพรวิวัฒน์นะครับเปลี่ยนค่ายใหม่ประเดิมสีเสื้อแรกนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์วันนี้เจอทางด้านเขี้ยวพรัญชัยครับโดยมีทางด้านจอมโหดนี่เป็นแชมเปี้ยนอยู่วันนี้จะป้องกันตำแหน่งได้หรือไม่ต้องติดตามนะครับคู่ที่สี่ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเขี้ยวพรัญชัยนะครับรองไปอย่าให้เสียนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ช่องอมรินทร์สามสิบสี่กันเลยนะ มาต่อที่ช่องอมรินทร์สามสิบสี่กันเลยนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านพรพรหมชห้าพยัคฆ์วันนี้เจอทางด้านสองพยัคฆ์สิทธิ์ก้องนะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านพรพรหมชห้าพยัคฆ์นะครับมวยของเสี่ยชายสุโขทัยนะครับหรือคุณพัชนินมีจันทร์นะครับการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์ที่คลองแปดลำลูกกานะครับหลังวัดธัญผลนี่ผมมองว่าแข็งแกร่งแข็งแรงฝีมือดีนะครับผิวกว่ากันเยอะความเป็นมวยดีกว่านะครับคู่ที่หนึ่งในรายการผมออกไปที่ทางด้านพรพรหมชห้าพยัคฆ์นะครับส่วนคู่ที่สองในรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านคูโบต้าอพิมลศรีหรือคูโบต้าลูกมะขามหวานนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรดำสิทธิ์ครูไทยชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมมองว่าวันนี้คูโบต้าลูกมะขามหวานหรือคูโบต้าอพิมลศรีนะครับได้ลูกแข็งแกร่งแข็งแรงทรหดอดทน วันนี้มาแจ้งเกิดแน่นอนครับมวยของเบี้ยวลูกมะขามหวานการฟิตซ้อมก็อยู่ที่กาญจนาภิเษกซอยสองนะครับ อยู่ที่ ฝั่งนู้นก็ถือว่าเบี้ยวลูกมะขามหวานดูแลอย่างดีครับคู่ที่สองในรายการผมออกไปที่ทางด้านคูโบต้าอพิมลศรีนะครับแล้วก็คู่ที่สามในรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านทองพูนเพชรปตอเจอก้าผจญลูกบ้านใหญ่ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านทองพูนเพชรปตอนะครับ การฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรปตอแจ้งวัฒนะครับโดยมีหมวดยอดนะครับดูแลแล้วก็คุมเองหรือร้อยโท วิรยุทธ์กองสงนะครับ คุมเข้มมาตลอดวันนี้ อาจจะขายรถจี๊ปมาเล่นเลยครับเพราะว่าครั้งที่แล้วนี่ขายรถถังไปเล่นจอมโหดวันนี้ขายรถจี๊ปมาเล่นเจ้าทองพูนเพชรปตอครับส่วนก้าผจญลูกบ้านใหญ่นี่ฝีมือดี ครับในดีเข่าดีครับนักชกจากศรีสะเกษแต่ว่าเหลือเวทีไปนานยังไม่ได้หายใจเลยผมว่าเป็นรองเยอะครับคู่ที่สามในรายการผมออกไปที่ทางด้านทองพูนเพชรปตอให้ไปห้าดาวจัดไปให้เสียนะครับแล้วก็คู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้ฉลามศึกสิทธิ์อโนไทยครับวันนี้เจอกับทางด้านรุ่งนภาปิ่นสินชัยชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ มวยคู่นี้นะครับอยู่ที่หัวใจครับ วันนี้ฝีมือคู่ขี้สูสีฉลามศึกสิทธิ์อโนไทยในฝีมือดีครับเก่าเก่าเกมนักชกจากปราจีนบุรีนะครับแต่ถ้าว่ายืดเยื้อ และก็เจอของหนักๆเข้านี้ อาจจะถอดใจไปได้ครับคู่ที่สี่ในรายการนี้ผมออกไปที่ทางด้านรุ่งนภาปิ่นสินชัยครับฝีมือดีฝีมือจัดจ้านนอกได้ในมียืนระยะมั่นคงกว่าครับคู่ที่สี่ในรายการผมออกไปที่ทางด้านรุ่งนภาปิ่นสินชัยนะครับขอท่านโชคดีมีชัยนะครับวันนี้อย่าลืม ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง ครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬานะครับเล่นง่ายจ่ายจริงต้อง ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ด้วยนะครับสั่นกระดิ่งให้กับป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ